ชอบทะเลาะกันอ่ะ ทะเลาะกันก็แยกกันไม่นานก็วิ่งมาหากัน
En als jij boos bent met papa,
อือหือ
en als jij ruzie met opa papa bent,
อ่ะหมาม่าก็ทะเลาะแป๊บเดียวหมาม่าก็ดีกันจะจะทำแกงเขียวหวานแบบคั่วแห้งเนาะคั่วแห้งนะคะใส่กะทิหน่อยๆไม่มีผักหรอก ว่าจะพะแนงพริกแกงพะแนงหมดวันนั้นลืมพริกแกงพะแนงมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งพริกเด้อเจ็ดเม็ดฝรั่ง พริกกระเทียมใส่ลงไปก่อนให้หอม เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ คั่วให้หอมก่อน เนาะ คั่วไก่จะสุกแล้วยายจ๋าก็ใส่รสดี พริกแกงเขียวหวานลงไปนะคะเอาครึ่งซองเนาะ เราก็จะคน เสร็จแล้วยายจ๋าก็จะใส่กะทิลงไปเลยจ้า คั่ว เขียวหวานอันนี้แก้วกูนนะเป็นชิ้นใหญ่ๆ ให้คุณสามี น้ำคุกคิก ไม่มีผัก แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ฝรั่งขอมาจริงๆเราต้องทำพะแนง อ้าวพริกแกงพะแนงหมด อย่างนี้ก็ได้ นี่ด้วยน้ำตาลนะคะ รสดีนิดนึง ไม่ต้องเยอะเพราะว่า แกงเขียวหวานยี่ห้อนี้เขามีรสชาติอร่อยกลมกล่อมแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาชิมก่อนนะคะ นี่ราดขนมจีนก็อร่อยเลยนะเนี่ย อืม ขาดซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนิดนึงโอเคเลยนะคะ โอเคเลยจ้าแค่นี้ก็อร่อยแล้ว คุกคิก เนื้อเกากุล เนื้อไก่ชิ้นโตๆเออมีหน่อไม้นี่นะเอาหน่อไม้มาใส่ได้นะเนี่ยหน่อไม้ฝอย เนาะ คิดได้ทีละอย่าง <laughs> สรุปว่าเรามาใส่หน่อไม้นะคะ นี่เขียวหวานหน่อไม้ ใส่แค่นี้เนาะ ได้แล้วค่ะเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดนิดนิด แซ่บแซ่บของฝรั่งจ้า รอพร้อมเสิร์ฟเลยทีนี้เดี๋ยวก็มาจากงานแล้วนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝรั่งน้อยทำอะไรลูก
กบาน
การบ้าน
Maar papa is even,
สวัสดีค่ะยาดา
papa is even aan het eten, dus ik ga dit even dicht doen, batterij en allemaal. Ik wil niet dat dat plat.
เสร็จแล้วเหรอ
Nee, papa is even...
ดูนมาโคนสามันปะปะเอเตอร์อันกันอกเซกะ ดูนมาเนเกียกระดาน
Is dat niet?
แหมจะห่วงอยู่นั่นนะ
Mama,
ไม่เสร็จสัก
wij allebei,
ที
wij allebei snappen het niet. Zelfs dat dat noemt snap het, wij snappen het niet.
ป๊าป๊ากันเต่งกันไหมอะ
Ja, hij denkt wel.
เออ
Maar dat werkt
การบ้านตัวยากเออะไรนะ
Met
หารป่ะหรือบ้านเรานะคะไม่ค่อยเข้าใจ
Chupaichi. Met Chupaichi.
ไม่ต้องเอา top hat ไปเลยนะแล้วไปนานเลยนะไอ้แค่ฉี่อยู่อ่ะ ห่วงแต่เล่นนะอยู่อ่ะ อืมเผ็ดไหมป๊าป๊า พริกเจ็ดแปดเม็ดไม่เผ็ด อืมแกงเขียวหวานหน่อไม้เขาบอกอ่าใส่ครูนเคอรี่เหรอเขาว่างั้น อ้าม อาหารวันนี้นะคะเขาบอกเขาจะกินไทย ต้มมันให้ปู่ อ่ามีเนื้อเกากูนอยู่ก็ง่ายๆฮะ
Lang geleden? Lang geleden?
ล้างเละอะปิกันเนี่ย อ่า ป้าป้ากินเก่งเผ็ดนะสสีอันไม่เซกอ่าไม่ป้าป้าอีสไต ป้าป้ากินเผ็ดได้เยอะกว่าลูกอีก
Mama is dat?
ไม่เผ็ด อย่าฟอป้าป้าไม่เผ็ดอือหือ ของป้าป้าไม่เผ็ดของลูกเผ็ด อือหือ ง่ายๆนะคะสบายๆวันนี้แกงเขียวหวานหน่อไม้ หน่อไม้กระป๋อง เดี๋ยวจะต้องไปร้านค้านะพริกแกง โรตเคอรี่แกงพะแนงแกงเผ็ดหมด เขียวหวานยังเหลือ ชีวิตฝรั่งถามกินอาหารไทย ปู่กินเสร็จตั้งแต่ห้าโมงนะคะ สามีไปช็อปไปนั่นไปนี่ค่ะ ตามประสา อืมชีวิตฝรั่งบ้านนี้ อืมแก๊ก กินพริกเป็นชิ้นๆน่ะ <laughs> อ้าว บอกเลยพริกใส่แปดเม็ดเป็นชิ้นนี่นะไม่มีการเขี่ยทิ้งนะพี่น้องสามีค่อยดุนอลัส แกงเยอะอยู่เดี๋ยวเขาก็ห่อถ้าไม่อิ่มถ้าไม่เสริมนะไม่หมดเขาก็จะห่อไปกินที่ทำงานอย่าลืมนะแกงหมู อ่ากระทะหนึ่งนี่ฝรั่งกินคนเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยแกงกะทิเนี่ย <laughs> ลาดแล้ว เลี้ยงง่าย อืม เกากูนนิสแล้วกะ นะ เกากูนชิ้นใหญ่ๆนะคะไก่ไก่งวงเนาะวันนี้เป็นแกงเขียวหวานไก่งวง มีอยู่ในตู้เย็นสดๆไม่ได้ใส่จากตู้แข็งอืม ก็เลยหาทำนะคะ เรื่องทำนะไม่ยากแป๊บเดียวก็เสร็จ ถ้าอารมณ์จอยนะ <laughs> เออ น้องไอซ์ไปไหนอะ น้องไอซ์ตั้งใจมาทบทวนลูกจะได้เสร็จ
Hier.
อ่าฮะ อะไรก้มนะเกเซก
We allebei weten niet.
วารุมปะปาเวทอกนี่
Nee, allebei. Dat is...
อ่าฮะ ปะป้าเรียนไม่ได้อ่ะ
Maar...
เออก็เปิดแล้วทบทวนนี่ลูก
Het is wel moeilijk, mama.
อย่ามุ้ยเล็กอบนี่มุ้ยเล็กอิบอย่านี่ดูนเขียนปุ้นแต่นะลูกไม่มีการบ้านไปให้ครูอ่ะ
En de andere huiswerk dat erop staat?
เสร็จแล้วยัง
Die andere?
อ่าฮะ
Die dat ik op de computer doe, of die andere dat ik op de blad moet doen?
อ่าอยู่ก็เอานุ่นทำก่อนดิลูก
Ja, ik hoop papa zijn hulp nodig.
โอปลาตซีนเก
Kleuren.
อะไรก็ปะปาโนดิกโนดิกอยู่ไม่คิดเองเลยนะอยู่อะเอาคอมพิวเตอร์ขยับก่อนแล้วก็เอานั้นมาทบทวนก่อน อ่า
Uh, herhaling. Herhaling, sprong, zes.
ยิ่งโตการบ้านยิ่งเยอะยิ่งยากหัดขี้เกียจนะลูกปูนไม่ดีอ่ะ
Um,
อืมป้าก็เหนื่อยหน่อยแม่ช่วยไม่ได้นะคะอันนี้
deze. En deze pa dit en deze pagina moet ik nog doen. Ik ga even deze doen, want
อย่าก็ดูอันไหนที่ทำได้อันไหนทำไม่ได้แล้วค่อย ถาม
Er is alleen maar één dat ik wel kan doen daarvan.
อือหือ
Dat is: meet nu zelf zijden die je nodig hebt.
เวลาครูสอนครูให้การบ้านไม่ค่อยตั้งใจห่วงแต่เล่นนะอยู่อ่ะ อ่าเวลาเขาอธิบายไม่ค่อยจะฟัง
Waar? Papa,
อือ ฮึ
dit zou misschien een makkelijk, kleintje makkelijker zijn met een geodriehoek.
อนุชก็ตัวยุ่งเป็นลิงปิงเลย เนี่ย
Hebben we een geodriehoek?
ดูผมใครมัดผมให้อะด่า
Zit echt geen geodriehoek?
มาม่าอยู่ไปโรงเรียนแบบนั้นเหรอ
Hier.
อ่าไอไปแล้วไปโรงเรียนหัวฟูแบบตั้งข้างหน้าแบบนั้นเหรอ นี่
แบบนี้แบบออก
อ่า
แบบออกออกแบบนี้
Is dit de geodriehoek?
อ่าเอาให้มันห้อยข้างๆแล้วหนูมามัดเอง เออนึกว่าไปโรงเรียนแบบนั้นเวรกรรมหัวโด
Oké, tijd om dit te gaan laten.
ไหนหันหลังมาดูดิมามาถักเปียให้เหรอ มันก็อ่ามาม่าก็ถักเปียให้ว่างั้นข้างหน้านี่เพิ่งมามัดเอง
กลับมาให้เรามาเอง
อ่ากลับมาบ้านแล้วมามัดเอง
En voor de geodriehoek zelf.
อ่าดูความวุ่นวายนะคะ นี่ แหละชีวิต
Maar het is wel moeilijk, hè.
ชีวิตยามแรง เอ้ยมีลูกยามเท่าพี่น้องเอ้ยแทนที่อีเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว พลังน้อยก็ยังบ่ทันใหญ่ อร่อยไหมป๊าป๊า เผ็ดมากไหมแซ่บ
Het is een vier komma vier.
แซ่บหลายๆเด้ อ
Mij per nooit.
อย่ามาใช้หม่าม้าทำเอง
Ja, dat per nooit.
เป็นเขาเรียกอะไรปากกา
Apakah?
ปากกาให้หน่อยครับ
Pakat.
ปากกา
Pakat.
<laughs> ปากกัด
กา
Pakat.
ปากกา
กาไม่ใช่ปากกา
ปากกา is pen
ปากกาเป็น
ปากกัด ปากกา
Pelican. Ja, dat niet mijn work.
เอ้ยขากลายนะชีวิต
Ja, dat is droog.
ไม่รู้ละ
อือฮึ
Pakaan.
อันนี้
โอเคนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะดูความวุ่นวายป้าก็ยังกินอาหารไม่เสร็จอีลูกก็การบ้าน เจ้าตัวแสบก็อยู่ด้านนี้
Ja, dat proeven?
เมื่อกี้เพิ่งทะเลาะโดนดุไปนะ คะ
Waarom niet?
หยอกกันแล้วก็
Moet je niet zeggen.
เอาบอกหมดแหละชอบทะเลาะกันอ่ะ ชอบทะเลาะกันอ่ะ ทะเลาะกันก็แยกกันไม่นานก็วิ่งมาหากัน
En als jij boos bent met papa?
อือหือ
En als jij ruzie met opa papa bent?
อ่ะมาม่าก็ทะเลาะแป๊บเดียวมาม่าก็ดี กัน
Pep jou. Pep jou, hè? Dat is wel jou.
แป๊บเดียวมาม่าทะเลาะแป๊บเดียว
Oh, maar. Oh, maar jij pep jou.
ไม่ใช่แป๊บเดียวเหรอลูก
Ja, pep jou.
อ่ะเหมือนยูกับยาดาไงก็ทะเลาะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน
En mijn zus?
แม่สุดมาม่าทะเลาะกับสุดนานแล้วไม่ทะเลาะแล้วเดี๋ยว นี้
Te veel.
จะฟิว
โอเคอะไรได้ดายาดา
บ๊ายบา
Bye bye.
ยค่ะ
ได้ดาได้ดาปะปา
Straks voor taart.
อืม